bloxth ร้านค้า Robux ที่ได้รับความนับถือและมีคุณภาพมินิเกมเปิดกล่องจาก map Toilet บริการสุดพิเศษในราคาที่ถูกมาก โปรโมชั่น gem เด็ดๆ Exclusive Blox ก็ยังมี รอไม่ได้แล้วไปซื้อกันเลย เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาซื้อตัวละครจากเว็บ bloxth บริการของเขาเนี่ยล้นหลาจริงๆครับผมเฮ้ยสุดตึง เดี๋ยวผมขอสมัครสมาชิกสักครู่หนึ่งครับทุกคนโอเคหลังจากนี้เนี่ยเราเติมเงินกันนิดนึงครับในการเติมเงินเนี่ยก็มีทั้ง True Wallet นะครับหรือจะเป็นบัญชีนะครับผมจะเติมในส่วนของ True Wallet ครับในการเติมเงินของเว็บเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าดีมากแล้วทุกคนเพราะว่าเขามีรูปสอนนะใส่ซองอั่งเปาเป็นที่เรียบร้อยครับกดเติมเงินเลยโอเคเรียบร้อยครับเติมบัตรเสร็จแจ๋วเลยโอเคตอนนี้เงินเราเข้าแล้วทุกคนผมได้เติมเงินเข้าไป30 บาทครับเพราะว่าผมมีจุดมุ่งหมายก็คือผมจะมาเล่นมินิเกมครับเพราะว่ามินิเกมเนี่ยเขามีโอกาสเปิดได้ตัว Engineer ด้วยทุกคนเฮ้ยไอผมมันก็ยังไม่เคยมีครับผมก็เลยอยากจะลองลุ้นสักหน่อยดูซิว่า29 บาทเนี่ยเราจะได้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นมินิเกมครับเดี๋ยวเราไปดูบริการต่างๆกันบ้างดีกว่านี่ครับขายดีประจำสัปดาห์ครับผม Toilet Tower Defense เฮ้ย Halloween Unit เราต้องเข้าไปดูสักหน่อยครับผมนี่ครับเขาก็จะมีสอนนะครับว่าเราเนี่ยต้องทำยังไงนะแต่ผมจะสอนทุกคนอีกทีนึงนะครับก็จะมีขวาน legend ขายต้องบอกเลยว่า mythic 0.1 ครับและยังมีขายกล่องด้วยโอ้โหเป็นกล่องลูกอมนะครับทุกคนในอีเวนต์ฮาโลวีนเดี๋ยวเรามาดูบริการจากเว็บ Toilet บ้างดีกว่านะทุกคนว่ามีอะไรอีกนี่ไงตัวผลิตเงิน59 บาทเท่านั้นนะครับใครที่กำลังตามหาสามารถมาซื้อได้เลยนะทุกคนต้องบอกเลยต้องรีบจับจองครับทุกคนเอาล่ะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาหมุนวงล้อโชคดีทุกคนและมีหลายวงล้อมากๆแต่ที่เราจะเล่นนั่นก็คือนี่เลยครับผมต้องบอกเลยว่าตอนที่ผมกำลังสุ่มอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาลดราคาด้วยนะทุกคนจาก39 บาทเหลือ29 บาทเท่านั้นนะครับเมื่อคุณเปิดได้ unit โปรดส่งข้อความไปถึงแฟนเพจ bloxth นะผมเพื่อรับตัวละครเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้ description นะครับสำหรับเพจ bloxth และถ้าคุณเปิดได้ gem คลิกที่นี่เพื่อถอนเอ้ยเอาเรื่องเขามีสอนทุกอย่างครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเปิดดูครับ1กล่องดูซิว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ Engineer ครับผมมีการเล่นแบบทดลองด้วยงั้นผมขอลองเล่นแบบทดลองก่อนได้ไหมโอเคแล้วเปิดกล่องมาผลลัพธ์การทดลอง Engineer ฮะเล่นแบบทดลองได้ Engineer โอ้โหแล้วถ้าเล่นจริงอ่ะ นี่เลยเอาไปผลลัพธ์เป็นการสุ่ม gem 89 ถึง 399 มีคนเคยบอกผมไว้ว่าการที่เราตีไม่แรงแสดงว่าเรายังเติมไม่พอครับทุกคนเพราะฉะนั้นไปต่อฮะหมุนเลยละกันและเป็น Engineer ไม่ก็เฮ้ย แล้วผมจะมี Engineer เล่นกับเขาแล้วล่ะอย่างนี้ผมทักแฟนเพจด่วนเลยเพื่อไปเอาตัวละครของเราเอาละครับผมหลังจากที่เราทักเพจไปนะผมเดี๋ยวดูซิว่าตัวมาหรือยังเฮ้ย แล้วมันมาแล้วไงโอ้โห ขออนุญาตเอาตัวอื่นออกแป๊บหนึ่ง นี่โอ้โหผมได้มาอยู่ในครอบครองนะฮะ Engineer ของเราทำเป็นเล่นนะโอ้โหได้มาในราคา29 บาทเท่านั้นทุกคนก็โอเคผมถ้าใครอยากจะได้ Engineer ในราคาที่29 บาทแบบผมบ้างเนี่ยก็อย่าลืมมาใช้บริการเว็บ bloxth ครับสุดท้ายที่ผมจะบอกทุกคนเลยก็ขอให้ทุกคนโชคดีละกันรอไม่ได้แล้วไปซื้อกันเลย